สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมาทำไส้ถั่วกวนใบเตย กลิ่นหอมเนื้อเนียนๆกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆบ้านจูกันค่ะ เมื่อแช่น้ำจนครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้นำไปล้างจนน้ำใสเลยนะคะ คือไม่ได้นับนะคะว่าล้างกี่รอบ เพียงแต่ว่าเราสังเกตจากน้ำนะคะ ล้างจนน้ำเขาใสจริงๆนะคะ กรองให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วนำไปนึ่ง 30 นาทีหรือจนกว่าจะสุกนะคะ อัตราส่วนและรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ เมื่อปั่นจนเนื้อเนียนนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เทใส่กระทะนำไปกวนกันได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ได้หวานมากนะคะ หากใครชอบหวานเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ กวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ หากเรากวนด้วยไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนค่ะ ใช้เวลากวนไปประมาณ 20 นาทีนะคะ จะได้เนื้อที่เนียนๆแบบนี้เลยค่ะ เราปิดแก๊สนะคะ แล้วคนต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นมาพักไว้ให้เขาเย็นตัวลงแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปปั้นค่ะ ตอนที่เขายังอุ่นๆนะคะ เราจะสามารถปั้นได้ง่ายกว่าตอนที่เขาเย็นนะคะ วันนี้โจจะปั้นก้อนละประมาณ 20 กรัมนะคะ สูตรนี้จะได้ทั้งหมด 25 ลูกค่ะ ไส้ถั่วกวนใบเตยของเราจะมีความหอมใบเตยโดดเด่นมากเลยนะคะ จะมีความหวาน ความมันของตัวกะทิ สูตรนี้ขอบอกได้เลยนะคะว่าอร่อยและเนื้อเนียนสุดๆไปเลยค่ะ สูตรนี้ใส่กะทินะคะ จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ 1 อาทิตย์ค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของจุด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ